พี่หมอครับ น้องแมวเนี่ยโอ้น้ำตาเยอะมากๆเลย แบบนี้ผิดปกติไหมครับ ที่เป็นคราบอยู่
สำหรับคราบน้ำตาในสำหรับน้องแมวนะครับอันนี้มีได้หลายสาเหตุมากครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแพ้อาหารเรื่องของคุณภาพอากาศเรื่องของพันธุกรรมการได้รับบาดเจ็บต่างๆนะครับควรจะต้องสังเกตว่าเวลาที่มีน้ำตาออกมาเนี่ยมันออกมาเมื่อไหร่ออกมาหลังกินอาหารไหมนะครับหรือว่ามีอยู่ตลอดเวลานะครับอาจจะช่วยเป็นประวัติในการจำแนกได้ว่าแมวของเราเนี่ยมีภาวะการมีน้ำตามากผิดปกติหรือเปล่านะครับตอนนี้นะครับมันจะมีผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมแล้วก็สำหรับใช้เช็ดทำความสะอาดบริเวณรอบดวงตาครับก็ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนั้นเนี่ยดีกว่าครับดีกว่าน้ำเปล่าเพราะว่าน้ำเปล่าอาจจะทำให้เกิดการระคายเคืองนะครับในส่วนของน้ำเกลือ ชื่อบอกอยู่แล้วมันมีเกลือครับถ้าเกิดว่ามันมีเกลือติดอยู่รอบๆขนเนี้ยก็อาจจะไม่เหมาะสมแนะนำว่าให้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ใช้สำหรับเช็ดรอบดวงตาโดยเฉพาะดีกว่าครับ
ห้ามใช้น้ำเปล่าหรือน้ำเกลือทำความสะอาดนะครับ ควรใช้ผลิตภัณฑ์ที่ทำความสะอาดรอบดวงตาน้องๆ โดยเฉพาะเพื่อความปลอดภัยของน้องๆกันครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดแชร์ กดไลค์ เป็นกำลังใจให้กับ Lala Cat Club ด้วยนะครับ